สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะน้ำผึ้งฉายเดี่ยวพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ และที่น้ำผึ้งอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่อำเภอขุนยวม วันนี้น้ำผึ้งมีกิจกรรมดีๆ มาฝากคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ คือว่าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปมอบไออุ่นนะคะ ให้กับชุมชนหนึ่งชื่อว่าชุมชนตำบลแม่กิ๊นะคะจ๊ะเอ๋ โอ้ยเดี๋ยวก่อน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 มาได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ้าวเรื่องงานบุญอย่างนี้ไข่จะพลาดละเจ้าพี่น้ำผึ้ง
ฮะ ยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมเลยว่างานบุญงานนี้คืออะไร จะพาไปแจกเสื้อกันหนาว
อืม งอกระเจ้าน้ำรองต้องมาพลาดอยู่แล้ว เรื่องแจกของเนี่ยชอบ
ก็ดีใจมาตามสัญญานะคะว่าจะเอาเอ่อมาห่มหนาว เรียกว่ามาห่มหนาวให้กับชาวตำบลแม่กิ๊ทุกๆคนนะคะ ดีใจไหม
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
นี่ผู้ชายเหรอ ผู้ชายปลอมตัวมา นี่ผู้ชาย นึกแล้วเนี่ยทำไมใส่กระโปรงอ่ะ
เข้าแถวเลยนักเรียนเข้าแถว
มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไป
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาที่ขุนยวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อพาคุณผู้ชมมาที่แหล่งน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ ที่นี่นะคะก็คือน้ำพุร้อนบ้านหนองแห้งค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์